ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเราพาไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดเหตุการณ์นี้กันนะครับเป็นเหตุการณ์คนร้าย ชายหญิงสองคนนะครับที่เดินไปนั่นแหละครับก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ในตลาดจะนะ อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ มาแล้วครับสองคนนี้ครับเดินชิวๆเหมือนกับคนที่มาเดิน ซื้อของในตลาดทั่วๆไปนั่นแหละครับแต่ว่าครับมีเลสในครับเดินนี่ไม่ใช่เดินธรรมดานะครับเดินหารถจักรยานยนต์ครับ ที่จอดอยู่เพื่อที่จะ ขโมยไปขายนะครับ เดี๋ยวดูครับ ตอนลงมือนี่ครับนี่ผู้หญิงคนนี้ครับ ขโมยรถจักรยานยนต์คันนี้ไปแล้วนะครับนี่เข็นออกมา แบบ คนทั่วๆไปนี่แหละครับที่ขึ้นคล่อมรถจักรยานยนต์ของตัวเองแล้วก็ขับออกไปนี่สตาร์ทแบบเฉยๆแหละครับ นวลๆหันซ้ายหันขวาหน่อยนึงมีใครไม่มีเจ้าของเห็นไหม พอไม่มีไกลก็เนี่ยครับไปเลยส่วนผู้ชายก็ขับรถอีกคันนึงครับตามไปครับ ภาพจากกล้องวงจรปิดมัดตัวเลยครับขณะก่อเหตุชัดเจนเลยครับนี่รีบไปเลยครับเกือบล้มครับ ล่าสุดในวันนี้ครับเจ้าหน้าที่สามารถแกะรอยตามจับกุมคนร้ายทั้งสองคนได้แล้วนะครับโดยทางพันตำรวจเอกพัชรพล ณ นครผู้กำกับการสภ.จะนะและพันตำรวจเอกธนวัฒน์เส้งสุยผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาได้ร่วมกันแถลงข่าวคดีนี้ที่สภ.จะนะนะครับโดยคนร้ายทั้งสองคนเป็นผัวเมียกันครับชื่อนายอภิเทพอายุสามสิบแปดปีหรือว่ายันครับและก็นางสาวอรสาอายุสามสิบห้าปีหรือหมูและก็เพิ่งพ้นโทษออกจากคุกในคดียาเสพติดและลักทรัพย์มาด้วยครับและก็กลับมาก่อเหตุลักรถซ้ำอีกครับโดยตำรวจชุดสืบสวนสภ.จะนะนะครับร่วมกับชุดปฏิบัติการพิเศษห้ากองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาและชุดปฏิบัติการพิเศษศูนย์ปราบปรามการโจรกรรมรถของกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาตามไปจับกลุ่มได้ถึงพื้นที่ตำบลบ้านโหนดอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาโน่นเลยครับพร้อมกับขยายผลตามยึดรถจักรยานยนต์ที่ขโมยไปคืนมาได้ถึงเจ็ดคันครับเป็นรถที่ขโมยมาจากพื้นที่อำเภอจะนะหนึ่งคันตามภาพจากกล้องวงจรปิดนั่นแหละครับพื้นที่สภ.หาดใหญ่สามคันและพื้นที่สภ.ทุ่งลุงอีกสามคันและยังมีรถจักรยานยนต์ที่ยืมจากญาตินะครับขับไปก่อเหตุอีกหนึ่งคันด้วยพร้อมกับเหล็กดัดแปลงสำหรับไขรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งชุดนะครับแต่ว่าจากการสอบสวนนี่ไม่พบความเชื่อมโยงกับการ ขโมยนำไปก่อเหตุความไม่สงบในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้แต่อย่างใดนะครับ โดยทั้งสองคนรับว่าขโมยรถไปขายทั้งในพื้นที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาและในพื้นที่จังหวัดสตูลคันละ สองพัน บ้างคันละหมื่นบ้างครับตามสภาพเงินที่ได้มาก็เอามากินมาใช้นี่แหละครับเดี๋ยวไปฟังเสียงของพันตำรวจเอกพัชรพล นนครผู้กำกับการสภ.จะนะและก็พันตำรวจเอกธนวัฒน์เส้งสุยผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาพูดถึงคดีนี้กันครับ
ให้การรับสารภาพ นะครับว่าได้เข้ามาก่อเหตุลัก จักรยานยนต์ในพื้นที่จะนะ นะครับ หลังจากขยายผลสักถามสืบคน ก็ให้การรับสารภาพ นะครับว่าได้ลักรถในพื้นที่สภ.หาดใหญ่ อีกจำนวนสามคัน แล้วก็พื้นที่ของสภ.ทุ่งลุงอีกสามคัน นะครับรวมทั้งหมดเจ็ดคัน นะครับรวมทั้งหมดเจ็ดคัน ส่วนอีกคันหนึ่งคือซึ่งเป็นรถจักรยานยนต์ของผู้ต้องหาเองซึ่งได้ยืมจากญาติ ซึ่งใช้ ในการก่อเหตุลักนะตะเวนลัก เข้าในพื้นที่ นะครับ
สองสามีภรรยาที่เราจับกุมได้นะครับในวันนี้นะครับ ก็ มีพฤติกรรมนะครับเคยต้องโทษมาเกี่ยวเรื่องลักทรัพย์นะครับแล้วก็เรื่องยาเสพติดนะครับเท่าที่ทราบนะครับจากการซักถามเนี่ยเขาไม่ไม่ได้มีประเด็นในเรื่องของการก่อความไม่สงบครับแต่ก็คือเป็น สองสามีภรรยาที่มีพฤติกรรมเรื่องกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพย์เกี่ยวเรื่องยาเสพติดนะครับแล้วก็ หลังจากเกิดเหตุเราก็ได้ใช้ความพยายามนะครับทุ่มเท ในเรื่องของเจ้าหน้าที่สืบสวนในการติดตามจนกระทั่งว่า พบตัวผู้กระทำความผิดแล้วก็ขยายผลนะครับขยายผลตามที่ผู้บังคับบัญชาเขาเน้นย้ำนะครับแล้วก็ได้มาถึงรถของกลางที่เขาก่อเหตุในหลายท้องที่ครับครับก็นำไปขายคันละประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นสองนะครับถ้าเดินดูที่สภาพของรถด้วยนะครับอย่าง เวฟป้ายทะเบียน สองศูนย์แปดสงขลาเนี่ยครับเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไอนะครับก็ไปขายหมื่นสองพัน